เรื่องความสงสัยของคุณผู้ชายครับ ถามคุณหมอดังนี้ครับถุงยางอนามัยที่ผลิตในเมืองไทยเนี่ยได้มาตรฐานเพียงใด ตัวผู้ถามเองได้อ่านข้อความข้างกล่องของถุงยางที่มีจำหน่ายทั่วไปเนี่ยมีพิมพ์ไว้ด้วยนะครับว่าผ่านการตรวจสอบหารอยรั่วด้วยเครื่องมือที่ทันสมัยแล้วเขาก็เลยอยากทราบว่าไอ้ที่บอกผ่านการตรวจสอบเนี่ยตรวจสอบสุ่มหรือเปล่านะฮะ
ครับ
แล้วก็เป็นการผ่าน คิว ซี ตรวจถุงยางอนามัยทุกอันหรือเปล่าเรื่องนี้เขาข้องใจมานานแล้ว
เขาตรวจหมดนะครับ
ทุกอันเลยเหรอครับอ๋อ
ครับ แล้วก็บางบางทีมีการตรวจสุ่มด้วยคือคือพวกนี้มันเป็น quality control นะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าได้รับการรับรองโดยอย.แล้วเนี่ยนะครับการันตีครับเพียงแต่ว่าปัญหาของถุงยางที่เรามักจะกลัวรั่วเนี่ยนะครับไม่ได้กลัวจากการผลิตนะครับกลัวจากการใช้ที่ไม่ถูกต้องมากกว่า
ครับ ครับ เช่นอะไรบ้างใช้ไม่ถูกต้อง
เช่นครับกลัวพ่อแม่จะตีซุกไว้เก๊ะหน้ารถ นะครับเพื่อเตรียมพร้อมเก๊ะหน้ารถมันร้อนนะครับมันก็ไปถึงเวลาก็รั่วนะครับหรือบางคนเนี่ยใส่กระเป๋าสตางค์นะกระเป๋าสตางค์แล้วก็พกกระเป๋าหลังตอนจะไปจีบสาวก็บิดซ้ายบิดขวาบิดไปบิดมามันฉีกไปเรียบร้อยแล้วตอนใส่นั่นอีกวิธีหรือว่าผู้หญิงบางคนเตรียมตัวไว้ดีใช่ไหมว่าเออถ้าเกิดเขาไม่มีเราเตรียมเอาไว้
อ๋อ อ่า อ่า อ๋อ ครับ
ใส่ในกระเป๋าที่ที่ที่ผู้หญิงถือนะกระเป๋าผู้หญิงเนี่ยเอามือล้วงไปนะครับแมงสาบเดินเข้าไปยังหลงทางเลยนึกออกไหมมีอะไรเล็กๆน้อยๆมันมันมันฉีกขาดได้พวกนี้ต้องระวังพวกนี้ครับ
ครับ อ๋อ เหรอฮะ
สำคัญกว่า